วันนี้เฮาก็สิมาผัดเผ็ดหนูนานะพี่น้อง หนูนา เครื่องแกง ผัดเครื่องแกงนะพี่น้อง ผัดเครื่องแกงหอมๆ ก่อนพี่น้อง ผัดหอมๆ แล้วก็ใส่หนูพี่น้อง ปกติไฟมันจะแฮงกว่านี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ <coughs> ตำเครื่องแกงเผ็ดๆ พี่น้อง แล้วก็ใส่เนื้อหนูเข้าไปพี่น้อง ผัดให้หอมๆ ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สูตรเด็ดขาดบ่ได้เลยครับนี่ นี่ครับ โบกใหญ่ๆ พี่น้อง แล้วก็เทลงไปพี่น้อง แก้คาวพี่น้อง แก้คาว ผัด สงสัยถ่านน้อย รวนให้เนื้อมันสุกก่อนพี่น้อง เริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว ผัดเผ็ดหนูนาพี่น้อง หอม พอได้ที่พอเนื้อมันสุกเลยพี่น้องครับก็ปรุงนะ อันนี้ผงนัวพี่น้องนะ ผงนัวเสิร์ฟเข้าไปครับ น้ำปลาพี่น้อง ขาดไม่ได้เลยปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวพี่น้อง เจาะหน่อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อจะใส่หลายพี่น้อง มันขี้เค็ม เริ่มหอมแล้วพี่น้องเริ่มหอมแล้ว พอเนื้อมันสุกจังหน่อยพี่น้อง น้ำล้างครกเด้อพี่น้อง เทลงไปพี่น้อง โอเค สงสัยถ่านเพิ่นสิบ่ฮ้อนพี่น้องเอาเพิ่มถ่านก่อน เพิ่มถ่านอีกพี่น้อง โอ้ยมือดำจริงๆ เพิ่มถ่านเบิ้งหน้าตา หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเลย ยังไม่ใส่ใบกะเพราเลยพี่น้อง ตั้งไว้ก่อนไม่มีตากล้อง โอ้ยลืมไปเอาฝามาปิด มันยังบ่เดือดพี่น้องปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้แล้วพี่น้องเนาะ จักโบกก่อนพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ได้หยังกินกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่ดั้งเดิมเลยพี่น้องเนาะ สูตรกับแกล้มพี่น้อง แนวกินอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ของป่าพี่น้อง ป่า โอ้ นี่เริ่มสิเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง อ้าย ไปไหน สงสัยลมเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย หันก่อน <laughs> หันฮูลมก่อนพี่น้อง โอ้ นี่ เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มเดือดบกๆ แล้วพี่น้อง ปรุงไว้ก่อนพี่น้อง อันนี้คือใบกะเพราพี่น้อง เสิร์ฟเข้าไปครับ ผมจะใส่กะเพราเยอะเลยพี่น้อง มัน หนูนามันเหม็นกุยพี่น้อง มันต้องใส่กะเพราดับกลิ่น ไม่ใช่ ผัดเผ็ดนะพี่น้อง กับแกล้ม โอ้โห สุดยอดเลย ยกโป้เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าใครได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครได้หนูมาเอิ้นผมเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปทำให้กิน ปล่อยให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ปิดเลย